สวัสดีค่ะ ลิซ่าหลังหายไปนาน เผยลุคใหม่สุดต๊าช โคตรเท่เลย ในที่สุดก็ออกมาอัปเดตให้แฟนๆได้ติดตามหายคิดถึงกันแล้วนะคะ สำหรับลิซ่าแบล็กพิ้งก์หลังไม่มีการเคลื่อนไหวมาเกือบ สอง สัปดาห์ในอินสตาแกรม ล่าสุดในวันนี้ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด น้องก็ได้โพสต์อัปเดตให้แฟนๆได้ฟินหวีดกันอีกแล้ว ไปกับลุคสุดเท่จาก Celine และต้องบอกเลยว่าแต่ละครั้งที่น้องปล่อยภาพออกมา คือน้องมีอะไรให้ว้าวตลอด ได้ลุ้นได้สนุกจับตาไปกับแฟชั่นที่น้องนำมาสวม ซึ่งรอบนี้ก็เช่นเคย จัดเต็มทั้งแว่น กระเป๋า เสื้อ นาฬิกา เครื่องประดับ พร้อมกล้อง Ricoh จี อาร์ ทรี Street Edition ที่มีมูลค่า เก้าร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าห้า เหรียญ หรือ สามหมื่น กว่าบาท ที่ในขณะนี้กลายเป็นที่หมายตาของใครหลายคน ซึ่งคาดว่าน่าจะโซเอาในเร็วๆนี้ และนี่ค่ะก็เป็นภาพสวยๆ อัปเดตความเคลื่อนไหวน้องลิซ่าในอินสตาแกรม เพื่อนๆได้ดูแล้ว ก็อย่าลืมเข้าไปกดหัวใจสนับสนุนน้องกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ